ครับความรู้ที่เราจะรับมานั่นครับไม่ว่าผู้ที่ให้มาจะเป็นใครก็ตาม สุดท้ายแล้วนะครับ ความรู้จะเกิดแก่ตัวเรานั้นก็ต้องเกิดจากการพิจารณาของตัวเราเอง เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่จะให้ความรู้แก่เรานะ ไม่ว่าจะเป็น คนสูงคนต่ำเพศไหน อยู่ในภาวะไหนก็ตาม ความรู้มันจะเกิดแก่ตัวผู้รับนั้น คือตัวเรา แม้ว่าจะให้ความรู้ดีขนาดไหนถ้าตัวเราไม่รู้จัก คิด เรียกว่าไม่รู้จักใช้โยนิโสมนสิการคือกระทำโดยใจโดยความแยบคายหรือพิจารณา เราก็ไม่ได้ความรู้ นะครับเหมือน คนเขายื่นอาหารมาให้เรายกตัวอย่าง ยื่นถั่วนะ ถั่วอบเขายื่นมาให้เรา คนที่ยื่นถั่วมาให้เราเนี่ย จะเป็นใครก็ตาม ก็ถือว่าถั่วมันก็มีเป็นอาหาร ยื่นมาให้เรา แต่นี้เมื่อเรารับถั่วอบมาแล้วเนี่ย เราจะรู้รส ของถั่วอบนั่นได้เนี่ย เรามาอมเฉยๆ เราไม่รู้รสนอกจากเรามาขบ มันก็จะเกิดรสมันของถั่วนั่น อยู่ที่ลิ้นแล้วเข้าร่างกายของเราเหมือนกันครับ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคฤหัสถ์หรือพระคุณท่าน เมื่อให้ความรู้แก่เราให้ธรรมะแก่เรา เราเอามาไตร่ตรองพิจารณาโดยตัวของตัวเอง เรียกว่า มาพิจารณา นิสัมมะคหนังไสโยใคร่ครวญซะก่อนแล้วจึงถือเอา ความรู้นั่นหรือว่า ใคร่ครวญซะก่อนแล้วจึงเชื่อ เพราะฉะนั้นก็ไม่เว้นเราอยู่ดี มันใครจะเอาความสอนมาให้ดังที่เขาบอกไว้นะฮะ คนที่ให้ความรู้นะฮะในสมัยก่อนแม้กระทั่งคนดีดแพะเนี่ยก็มีวิชาความรู้สามารถให้ความรู้นั่นแก่พระราชาในสมัยก่อนได้ หรือว่าในการกล่าวธรรมะ หญิงค่อมที่ชื่อขุชชุตรานะ เป็นหญิงสาวลูกน้องของพระนางสามาวดีสมัยพุทธกาลนู่น ก็สามารถบอกธรรมะแก่พระนางสามาวดี ให้ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นนั่นคือพระโสดาบันได้นี่หญิงค่อม เพราะฉะนั้นความรู้หรือว่าในธรรมะทุกวันนี้ต้องบอกว่า เกิดกรณีดราม่าคนตื่นธรรม ผมก็ฟังมาหลายเสียงนะฮะเสียงที่ เห็น ด้วยก็ชื่นชมว่า เขาพูดธรรมะ เด็ดขาดโดยโวหาร ลีลาขวานผ่าซาก หรือว่าลีลา ปากร้ายใจดีแล้วก็มีภาคปฏิบัตินำปฏิบัติมีความสงบ มีความเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปรากฏ อีกฝ่ายหนึ่งท้วงติงมาว่า เขามีความหยาบคายไม่เหมาะแก่การกล่าวธรรมะ แล้วก็ ไปเข้าใน องค์นะ แห่งมุสาวาทมีการพูดส่อเสียด ทำให้ คนนั้นคนนี้เสียผลประโยชน์ อันนี้ก็เป็นนานาจิตตังต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจมีสิทธิ์คิดพิจารณา แต่ว่าถ้าเราจะ ปิดกั้นทางแห่งปัญญาของเราเนี่ยโดยมองแค่มุมเสียของ ทางหนึ่งแล้วปิดความดีแต่ถามว่า เขาก็ต้องมีส่วนดีเพราะอะไรครับ ถึงขนาดเราพูดในยุคปัจจุบันแม้กระทั่งนักพูดหรือว่า ใครก็ตามที่ทำมาก่อนยังไม่สามารถได้รับรางวัลขนาด อินฟลูเอนเซอร์ ผู้ทรงอิทธิพลในการกล่าวอินฟลูเอนเซอร์คอนเทนต์นะครับคือกล่าวธรรมะ ให้คติให้ปัญญาแก่คนเรียกว่าพูดสร้างแรงบันดาลใจก็ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขามีความดี บ้าง แต่ที่นี้นั้นนะครับ ถ้าเราไปมองเหมือนกับแผ่นขาวทั้งแผ่นเลยไม่มีจุดดำอยู่นิดนึง ไปเอาจุดดำเป็นแล้วก็ทิ้ง แผ่นขาวนั่นหรือว่าทิ้งเสื้อตัวนั้นไปเลยทั้งเสื้อต้นสีขาวไม่แค่มีจุดเดียวก็ทิ้งไปเลยอันนี้ก็จะพลาด โอกาสแห่งการฟัง เพราะว่าความรู้เนี่ยจะได้อย่างหนึ่งคือการฟังนะฮะ สุตตมยปัญญาความรู้ที่เกิดจากการฟัง เราก็มาขบคิดพิจารณา ก็เกิดเป็นจินตามยปัญญาที่เกิดจากการคิดความรู้อันนี้นะฮะ สุสุสังรปเตปัญญังพระองค์ตรัสไว้เนี่ยจึงก็แปลว่าฟังด้วยดีจะได้ปัญญา เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาฟังแล้ว ส่วนผมขอต้องบอกว่ามองในส่วนดีนะ แม้กระทั่งผู้ท้วงติงผมก็เห็นว่าเขาจะท้วงติง ในสิ่งที่ปรารถนาดีถือว่าชี้โทษนะ นิทีนังวัปวัตตารัง ยังปัสเสวชทัสสินังผู้ที่ชี้โทษก็เปรียบเสมือน ผู้ชี้ขุมทรัพย์พุทธองค์ตรัสไว้นี่ เพราะฉะนั้น ก็มีดีแต่ว่าก็มีคนอีกประเภทหนึ่งนะฮะ ตั้งธงไว้เลย จะพูดยังไงไม่ฟังอ่ะมองจุดดำ แล้วก็ จุดโจมตีก็น่าเสียดายน่าอนาจใจแทนว่าเขาก็พลาดโอกาสที่จะฟัง เพราะฉะนั้น ความรู้ ไม่ว่า จะมาอย่างไรก็ตามในยุคโซเชียลนี้มีเยอะมากสุดท้ายแล้วความรู้จะเข้าตัวมันก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นใครจะยื่นอาหารมาให้เราก็ตามถ้าอาหารนั้นดีไม่มีพิษ แต่มันจะเข้าสู่ตัวเราได้เราก็ต้องกลืนต้องกินต้องขบต้องเคี้ยวเหมือนกันครับความรู้ใครให้มาเป็นของดีวิชาความรู้แม้กระทั่งจากกยาจกคนเข็นใจ หรือว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เป็นความรู้ดีแต่ถ้าเขาให้เรามา เราไม่ขบคิดหรือจะให้ความรู้อย่างวิเศษ เช่นธรรมะชั้นสูงสอนถึงขั้นเป็นพระอริยบุคคล เช่นละสังโยชน์ได้ทั้ง10ประการเป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงคือพระอรหัตผลเนี่ย ให้อย่างดี แต่คนฟังไม่ได้ขบคิดหรือว่าไม่ได้มีบารมีไม่ได้สั่งสมไม่ได้สมเหตุสมผลโดยสมถวิปัสสนา ก็ไม่เกิดประโยชน์ ถึงเขามีคำโบราณบอกว่าอะไรตากระทู้หูกระทะ อะไรประมาณนั่นคือ หรือว่าฟังสักแต่ว่าฟัง แต่ในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ ต้องบอกว่า ยุคโซเชียลเนี่ย บางทีเรื่องความเป็นจริงอะไรต่างๆยังไม่ตัดสินอ่ะ แต่โซเชียลก็มีพลังในการทำให้เขาผิดเสียหายไปเสียแล้วก็น่าเห็นใจ อนาจิตอนิจจา เพราะฉะนั้นต้องคิดว่าบางอย่างนะฮะนึกถึงคำโครงหนึ่งว่าสิ่งสุดสามารถใช้ยานตรอง อย่าด่วนบร้วนผองผิดแลบางอย่างใช้วิสัยของเราอย่างถึงนาอย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่ฉงน เพราะฉะนั้นบางทีบางอย่างเราไม่รู้เพราะมันสุดวิสัยของเรา อย่างสมัยก่อนก็บอกว่าสิ่งที่มีมันต้องมองเห็นแต่บางอย่างมันมองไม่เห็นแต่มันก็มีนะฮะ เช่นอะไรฮะเช่นเสียงเรามองไม่เห็นแต่มันมีอยู่นะฮะ หรือกลิ่นเรามองไม่เห็นแต่มันมี เพราะฉะนั้น นักบุญไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ย่อมพินิจพิจารณาให้เกิดบุญได้ตลอด ผู้มีปัญญา นะครับ หรือว่ามีดวงตาทั้งสองข้างข้างหนึ่งเห็นประโยชน์ในปัจจุบันข้างหนึ่งเห็นประโยชน์ในปรภพคือภพภายภาคหน้า ก็สามารถที่จะเอามาคิดพิจารณาได้เพราะฉะนั้น อย่างกรณีนะฮะ คนตื่นธรรมนี่ ส่วนตัวผมนี่นะฮะ คิดเลยนะฮะโอ้พระคุณท่าน ในยุคนี้ท่านดีสบายละท่านก็ไปแผ่ในส่วนของท่านไป แต่ฆราวาสคนหนึ่งมาในการเผยแผ่ธรรมะ ถวายพระคุณท่าน ก่อนที่เขาจะไปอุปสมบท ก็หมายความว่าเขาเห็นทุกข์และเห็นธรรมเจ้าที่ผมฟังมาหลายที่นะผมก็ฟังมานะฟังแม้กระทั่งมีผู้ที่ท้วงติงคนตื่นธรรมผมก็ฟังผมก็อ่าน แต่ผมเห็นว่าอ๋อ เราก็ไม่ได้ว่านะ10 คน 10 ความคิด100 คน 100 ความคิด เพราะฉะนั้น เราฟังเราดู ตาหูเป็นครูใหญ่หูไวตาไวใช้ได้ แต่เราฟังเราดูในยุคปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราจะให้เกิดกุศลในใจกุศลคือความฉลาดขึ้นเนี่ย เราต้องวางใจเว้นอคตินะเว้นจากความลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะ กลัวหรือว่าลำเอียงเพราะความหลงเราต้องละแล้วเราก็เอาใจเป็นกลางก่อน ละทิ้งเช่นกำบังต่างๆเช่นเพศ บางท่านตั้งแล้วเป็นคฤหัสถ์ไม่ควรจะพูด เราก็จะพลาดโอกาสสิ่งที่เราจะฟังเขาพูดมีเหตุผลบางทีเขาพูดมีเหตุผลดีกว่าอีกนะ อย่างผมยอมรับเลยนะความรู้ผมก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนี้ในการใช้วาทศิลป์ เรารับความรู้เหมือนกลืนอาหารมานานวันหนึ่งเราจะคายเนี่ย จะบอกให้คนที่เขารู้อย่างที่เราเข้าใจมันไม่ใช่ง่าย ต้องใช้ศิลปะ ทางวาทะนั่นคือวาทศิลป์ เพราะฉะนั้นคำพูดอะไรก็ตาม ลีลา เหมือนกับที่ผมเคยยกตัวอย่างมาว่า ในองค์ประกอบผลไม้นี่นะฮะ เราไม่จำเป็นจะต้องกินเปลือกนะฮะทุเรียนเนี่ยฮะ เราไปซื้อมาบางทีเราคิดราคาเขาบวกเปลือกไปด้วยนะฮะหนักเท่าไรเท่าไรกิโลละเท่าไร แต่เวลาเรากินน่ะเราต้องกินเปลือกใช่ไหมฮะ ไม่จำเป็นฮะเรากินเฉพาะเนื้อมันเอาเปลือกออกเหมือนกัน ธรรมะ คนกล่าว เอาง่ายๆเลยถ้าเขากล่าวธรรมะผิดคนมีปัญญาก็สามารถรู้ด้วยตัวของตัวเองขบคิดเนี่ยผิดเราก็มีหลักละ เนี่ย จะผิดจะถูกเรารู้ละอันนี้มีหลักเอาตัวเป็นหลักอัตนาโจทยตานังพุทธองค์ตรัสเนี่ยจงเตือนตนด้วยตนเองเรามาเอามาเป็นหลัก เราก็อย่าไปในยุคสื่อนี้ฮะมันจะชัก ให้รักให้ชังง่าย เราก็อย่าไปมีอคติต่อคนให้สื่อแก่เรา เพราะ มันจะทำให้ใจเราเศร้าหมองอย่ารักอย่าเคียดแค้นปวงชน ทำถูกทำผิดยนเยี่ยงไว้เป็นคติแนะนำตนรุสวัสดิ์ปวงแห่ทิ้งชั่วถือชอบใช้เยี่ยงนี้ได้เสมอ เพราะฉะนั้นธรรมะความดี ลีลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอกลักษณ์ของเอกบุรุษของผมก็เป็นลีลาอย่างผมแหละมหากรุงเนี่ย ก็ไม่มีใครมาเหมือนผม นะฮะ ก็ยอมรับว่าก็ยังต้องพัฒนาเลยไป แต่ทำไมเรามาเห็นลีลาคนนี้ดี แต่ก็เห็นวาทะ อันนี้ผมก็ต้องระวังนะเตือนไประวังเนี่ย บางคนคะนองนะครับกับการคอมเมนต์หรือว่าเรียกว่าใช้วาทะ ทางมือถือก็ได้ นะฮะ ไปกล่าวตามอารมณ์ สื่อชักให้รัก สื่อชักให้ชังก็ตามไปโดยไม่พิจารณา มันก็ได้สะใจแค่นั้นแหละ แต่ความจริงแล้วมันจะเกิดความสมองในใจเราผู้มีปัญญาก็อาจจะรู้ด้วยตัวของตัวอันนี้ก็พูดอย่างนี้ว่า ใครจะให้อะไรก็ตาม ผลสุดท้ายแล้วมันจะเกิดประโยชน์มันอยู่ที่ตัวของเรา นะฮะ อยู่ตัวของเราเลยความฉลาดมันจะเกิดมันเกิดที่ตัวเราเข้าใจความรู้มามากมาย แต่ตัวยังซื่อบื้ออยู่ก็ไม่ได้รับความรู้นั้น แต่ว่าถึงจะไม่คนไม่ให้ความรู้เราแต่คนนั้นมีฉลาดในใจ เกิดภาวนามยปัญญา ทำปัญญาเกิดจากคำภาวนาหรือความเกิดปัญญาจากการขบคิดหรือจะเกิดจากการฟังมันก็ได้ความรู้เพราะฉะนั้น คนให้ความรู้ให้ธรรมะให้คติจะเป็นใครก็ตาม ชั้นสูงหรือชั้นต่ำจะเพศไหนก็ตาม มันจะเกิดผลก็อยู่ที่ตัวของตัวพิจารณาคือผู้รับสาร แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เลยนะฮะว่าอักขาตาโรตถาคตาพระตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ส่วนความเพียร นะตุมเหหิกิจจังอาตพังอาตปังความเพียรน่ะท่านต้องกระทำเองจึงจะพ้นทุกข์เอง ทุกอย่างเลยพระองค์แม้กระทั่งทุกข์เนี่ยเมื่อเราเจออะไรก็ตาม พิจารณาแล้วมาแก้ที่ตัวเองเนี่ยก็ถือว่าแก้ถูก ถ้าคิดไปแก้ที่คนอื่นเนี่ย ถือว่าอันนั้นให้คิดไปเลยว่าเริ่มผิดแล้วจะไปโทษคนนั้นโทษนี้โทษใครบันดาลเนี่ยถือว่าผิดละ มันอยู่ที่ตัวของตัวอันนี้ตามเหตุตามผลภูมิใจ แล้วผมก็ไม่เห็นว่าคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์เนี่ยกล่าวตรงตามธรรมแม้ว่าเปลือกลีลาวาทะจะมีความหยาบ ถ้ามองแค่นั้นก็น่าอับสมเพชจริงๆว่า ก็เหมือนกับว่า เห็นทุเรียนมันหนามหนานะ ก็จะพลาดโอกาสในการลิ้มรสทุเรียนคือเนื้อในมันเขาปฏิเสธแล้วมันหนามทิ้งไปเลย แต่จริงๆแล้วในสาระมีแก่น แม้กระทั่งเขากล่าวเรื่องอะไรก็ตามแต่คนจะตั้งธงจะตีไปผิดมันตีได้ทั้งนั้นแหละฮะเฉลิมพุทธคุณเขาไม่ปฏิเสธพระพุทธรูปไม่ปฏิเสธ แต่เขาพูดถึงแก่นสูงไปกว่านั้นมันเป็นความดีหลายระดับกราบพระนี่ก็เป็นความดี บูชาดอกไม้เป็นความดีเป็นอมิสบูชาบูชาด้วยอมิตรแต่ในขณะที่เรามีอมิตรเราทำจิตให้สงบมันก็เป็นการปฏิบัติไปในตัวกราบพระก็เป็นการปฏิบัติไปในตัวเหมือนกันเพราะมันเกิด บริสุทธิ์ในใจเว้นจากความรักความโลภโกรธความหลงพิธีต่างๆแม้ก็เป็นเปลือก แต่ก็เหมือนหุ้มห่อสาระธรรมอันนั้นเอาไว้ ถูกต้องนะที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าจะให้ balance กันว่า พุทธศาสนาในประเทศไทยถึงมีเกจิอาจารย์หลายอย่างท่านก็ดีในทางนั้นบางท่านสร้างพระเครื่องผมก็ว่าดี แต่สำคัญ อย่างอาจารย์เบียร์ถ้าพูดถึงแก่นไปเลย เราต้องเข้าใจ อย่างที่กล่าวเลยว่า สิ่งสุดสามารถใช้ยานตรองอย่าด่วนว่าร้อนผองผิดแลบางอย่างชวิสัยของเรายังถึงนา อย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่จะงน สวัสดีครับ